ตรงไหนล่ะ เดี๋ยววิชากลับมาก่อนสิ
เธอ เธอจ๋า เป็นอะไรอ่ะ แค่เขาไม่รักแค่นี้ เสียใจเหรอ
นี่ มายุ่งอะไรด้วยฮะ ไม่ได้อยากเห็นหน้าใครตอนนี้ เห็นไหมว่าหงุดหงิดอยู่ ไปให้พ้นเลยอีต๊ด
โอ้
โอ้โห
โอ้โห ว่าเป็นตุ๊ดเลยเหรอ เดี๋ยวนะ มัทนา คือโหว่าเป็นตุ๊ดนี่ คือก็ตอนแรกมันก็ มันก็ มันก็ลังเลอะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายดี มันเป็นเพราะคำสั่งพระองค์ด้วย เธอต้องเข้าใจฉันนะ เพราะว่าพระองค์นะเขาสั่งห้ามมีเมีย ไอ้ฉันก็ไม่รู้ตัวเอง จริงๆฉันก็ไม่อยากเปลี่ยนใจมาเป็นผู้ชายหรอก แต่ว่าฉันน่ะเสียดายคนสวยอ่ะ
พูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงคะบัญชา
ก็
อย่ามาเสียเวลาพูดได้ไหมไม่อยากฟัง
ฟังก่อนที่ก็เออมันก็อธิบายยากอะเนาะก็ก็อยากจะให้กลับตัวกลับใจเป็นผู้ชายแบบเนี้ยแล้วเธอจะมาลองคบกับเราหน่อยได้ไหมล่ะ
จะบ้าหรือยังไง พูดบ้าเลยเนี่ยฮะ เป็นต้นแบบนี้ใครจะไปคบด้วย ไปหลีกทางไปเลยจะกลับบ้านแล้ว
เป็นผู้ชายก็ได้นะ
ฉันจะกลับบ้าน
จะกลับจริงๆเหรอ
ใช่ ฉันจะกลับบ้านแล้วนี่
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวก่อน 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 อืม
เอาแล้วครับ พอมาเจอผู้หญิงขาวท้วเขาเกิดมีความรักเชียว
เดี๋ยว อ่า แบบนี้ยังเป็นตุ๊ดอยู่ไหมอ่ะ
เจอได้แล้วเหรอ
เฮ้ย
เป็นผู้ชายได้ยัง เป็นผู้ชายก็ได้
ตายแล้ว
เออ ก็เมื่อเธอยิ้มมาสายตาและ
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจครับพี่น้อง
ก็เปลี่ยนไปนอนฝันเสียทุกคำเธอยังไม่เคยเห็นใครสวยจับใจเช่นเธอ
ฮะ เฮ้ย ฮะ
เจอคนงามทีไรหัวใจเป็นสุข ก็อยากให้มองทางนี้ นานนานและส่งยิ้มหวานหวานอีกสักนิด อยากพบเป็นเพื่อนใจอยู่ใกล้ชิด จะรักสุดชีวิต ไม่คิดเปลี่ยนใจ ลองดูนะไม่รู้ เป็นผู้ชายได้หรือเปล่าไม่รู้ อ่ามันทำยังไงวะเนี่ย เออ
ก็เลยซึ้งกันจะเยือนวันเดือนปีน้องไม่ดีนะถ้าพี่ต้องยิ้มไปขอให้ต้องยิ้มมาอย่าไปม สายตายิ้มให้คนอื่นอยากให้มองทางนี้
มองอยู่
นานๆให้ส่งยิ้มหวานหวานอีกสักนิดอยากเขาเป็นคู่ใจอยู่ใกล้ชิดจะรักสุดชีวิต ไม่คิดเปลี่ยนใจ
เออ จังหวะมันมันไม่ไหวแล้ว มันก็อาจจะมีเคลิ้มๆบ้างนะ พี่ก็อึดอัดมากเลย ยังเมื่อเธอยิ้มมาสายตาเราปินกันก็เก็บไปนอนฝันเสียจนพร่ำเพอยังไม่เคยเห็นใครสวยจับใจเช่นเธอเจอคนงามที่ไรหัวใจเป็นสุขอยากให้มองทางนี้นานๆและส่งยิ้มหวานหวานอีกสักนิดอยากเขาเป็นเพื่อนใจอยู่ใกล้ชิดจะรักสุดชีวิต ไม่คิดเปลี่ยนใจ เต้นกันมั้ย อ่ะ สู้เขาสิสู้เขาสิ ถ้าหากว่าสองเรานั้นเข้าด้วย ร้องสิ แต่พี่เป็นผู้หญิงด้วยก็ได้นะ ถ้าหากว่า สวยไปต่อ
จะเกิดมางานปีน้องไม่มีหน้าถ้าพี่ส่งยิ้มไปขอให้ส่งยิ้มมาอย่าไปมองสายตายิ้มให้คนอื่นอยากให้มองทางนี้นานๆให้ส่งยิ้มหวานหวานอีกสักนิดอยากขอเป็นคู่ใจอยู่ใกล้ชิดจะรักสุดชีวิต
เออ
ไม่คิดเปลี่ยนใจ
จบ